1,800 บาท รหัสที่ 5 ค่ะขอไข่ยอหญิง 5 รหัส 5 1,800 บาทค่ะ นะคะ ลูกค้าได้รับไปแล้วต้องดีใจแน่ๆ เพราะว่าสีรุ่นนี้คือมีความสวยสดใสมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีสีฟ้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าที่อยากได้งานสีฟ้านะคะ รุ่นนี้ต้องห้ามพลาดนะเรามีโทนฟ้าเนี่ยอยู่ 2 โทนเลย จริงๆก็เรียกเขียวพาสเทลก็ได้ หรือเรียกฟ้าก็ได้อยู่ที่ แต่ละท่านเลย บางท่านเรียกสี ฟ้า turquoise นะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าให้เชียร์ดาเชียร์2สีนี้ เพราะว่า2สีนี้เป็นสีที่หายากมากๆ ช่วงวันแม่สีฟ้าหายากมากนะคะ สีฟ้าวันแม่คือสีนี้ที่เขานิยมใส่กัน ถามว่าสีนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ออกอมเขียวนะคะ เป็นฟ้าน้ำทะเลอมเขียวฟ้า turquoise นะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ พอเขาอยู่ด้วยกัน3สีอะ มันจะสวยมากเลยนะคะ อย่างสีเขียวน้ำฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวอ่อนที่โทนสดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะดาเรียกสีกะปินะคะ จะเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ได้ตลอด ตัวนี้เขาจะเป็นสีที่คลาสสิกนะคะ สีคลาสสิกคือสีที่ใส่กับทุกสีผิวได้ แล้วก็ใส่กับผ้าถุงได้หลายโทนนะคะ อย่างสีพวกนี้เขาจะเป็นสีเฉพาะนิดนึงนะคะ รหัสที่ 5 ค่ะ รหัสที่ 5 เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสราคา 1,800 บาทนะคะ สีเขียวพาสเทลนะคะดาเรียกเขียวพาสเทลนะ หรือฟ้า turquoise นะคะ แล้วก็ฟ้าวันแม่นะคะดาเรียกสีฟ้าวันแม่นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเป็นสีฟ้าโทนวันแม่ แล้วก็ สีเขียวค่ะ เขียวน้ำฝรั่งนะคะ สีนี้ก็สั่งไปเยอะ เพราะว่าสีนี้ใส่แล้วโดดเด่นมาก ลูกค้าสีนี้จริงๆใส่แล้วโดดเด่นมาก เพราะว่าสีนี้ใส่แล้วดูผิวขาวขึ้นมาทันทีนะคะ คนผิวขาวยิ่งใส่ยิ่งสวยอ่ะ คุณมนทัพสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ งานรุ่นนี้นะคะ สีกะปินะคะ สีกะปิก็สวยนะคะ สีกะปิเขาใส่ง่าย เขาใส่ได้ตลอดเลยนะคะใส่แบบ ได้ทุกวันนะคะ สีนี้นะ สีนี้นะนะคะอ่ะสีสวยๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตรงแขน งานกระดุมด้านหน้านะคะ รุ่นนี้นะ มีรอบอกไซส์เท่าไหร่บ้างใช่ไหมคะ มีรอบอก 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ นี่แขนเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แขนเขาจะเป็นแขนระฆังนะคะ แขนระฆังก็คือตรงนี้เขาจะใช้ผ้าเยอะนิดนึงนะคะทำให้มันเป็นแขนโปร่งๆแบบนี้ ก็ติดแต่งลูกไม้เพิ่มเติมนะคะ สีฟ้า turquoise ก็คือสวยมาก หรือว่าสีเขียวพาสเทลนะคะ แต่ละท่านเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ดาขอเรียก เขียวพาสเทลละกันนะคะ แล้วก็สีฟ้าวันแม่นะคะ ก็คือสีที่เชียร์มากๆ เพราะว่าหมดจากตรงนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกเปล่านะ แล้วก็สี เขียวนะคะ เขียวฝรั่ง อันนี้ก็คือสี rare item มากๆนะคะ